สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตานะคะ วันนี้นะคะน้องเตงก็จะมาพูดถึงเรื่องที่ว่าคนลาวนะคะถามมา พี่ FC ทางฝั่งลาวนะคะ ก็ถือว่าเยอะมากเลยในตอนนี้นะคะ ก็คือถามน้องตุ๊กมาว่า ทำไมถึงเลือก <laughs> เรียนมหาลัยนี้นะคะ แล้วก็ทำไมถึงเลือกเรียนต่อที่ประเทศไทยอะไรประมาณนี้ แล้วทำไมถึงไม่ไปเรียนที่ประเทศเวียดนามนะคะ คือเดี๋ยวน้องเตงจะมาตอบหน้าแรกก่อน นั่นก็คือว่าทำไมถึงเลือกเรียนต่อมหาลัยประเทศไทยนะคะ คืออย่างแรกเลยนะคะ ในการที่น้องเตงตัดสินใจเรียนที่ประเทศไทย ก็เพราะว่ารักและชอบในเมืองไทยมากๆ ตั้งแต่เล็กอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นบ้านเกิดของพ่อสมศักดิ์ด้วยนะคะ เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ให้อำนวยความสะดวกสบายเป็นอย่างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินทางหรือว่าการดูแลของประชาชน คือทุกอย่างมันโอเคและมันดีมากๆนะคะ แล้วก็เลือกเรียนที่ประเทศไทย เพราะว่าระบบการศึกษาของประเทศไทยนะคะ ดีมากๆนะคะ เครื่องเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะ เข้ามานำใช้ในการเรียน การศึกษา การเรียนรู้ แล้วก็ทำให้เราเรียนรู้ได้ง่าย แล้วก็มันสะดวกสบายในหลายๆ อย่างนะคะ เวลาที่เราเรียนรู้ แล้วเราไปประกอบทำกับอาชีพมันก็ง่ายด้วยนะคะ ระบบการศึกษาของประเทศไทยนะคะ แบบมันดีมากนะคะทุกคน เพราะว่าไม่ดีจริงไม่ติดอันดับโลกนะคะ คืออันนี้เป็นน้องตัวเองอ่ะดีใจที่ตัวเองอ่ะได้สอบเข้ามหาลัยผ่าน แล้วก็ได้เข้ามาเป็นนักศึกษาในมหาลัยนี้นะคะ คือจะบอกเลยว่าเป็นความหวังของพ่อแม่ แล้วก็ทางบ้านก็คือดีใจมาก น้องตัวเองไม่มีวันนี้ไม่ได้ ถ้าพ่อแม่ไม่ช่วย หรือว่าพ่อแม่ไม่เห็น หรือว่าพ่อแม่ไม่ซัพพอร์ตนะคะ น้องตัวเองก็ต้องขอบคุณพ่อกับแม่ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คนติดตามถึง 60,000 ซับ เอ้ย 60,000 ซับแล้ว 60,000 ซับแล้วนะคะ ทั้งช่องเก่าแน่ แล้วก็ช่องใหม่แน่นะคะทุกคน ก็คือช่องใหม่ก็คือตุ๊กตาสาวน้อยไทยลาว ส่วนช่องเก่าก็คือตุ๊กตาสาวน้อยล้องชาน คือนั่นคนติดตาม 60,000 แล้ว อันนี้ก็คนติดตาม 60,000 นะคะทุกคน โอ้โห แบบตามไล่ๆ กันมาเลยทุกคน แล้วก็เว้าถึงเรื่องระบบนะคะ ก็ถือว่าดีมากๆ เลยนะคะ เครื่องเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะ ส่วนเรื่องถัดมานะทุกคน ก็คือจบมามีงานทำ คือขอบอกเลยนะคะว่าที่น้องเตงอยากเรียนประเทศไทยนี่คือแบบจบมาแล้วมันหางานง่ายทุกคน ก็คือแบบว่าเฮาเรียนจบมาแม่นบ่ น้องเตงเรียนจบมาแล้วแบบไปหางานทำก็ง่าย เพราะว่าคนลาวเองอ่ะก็นิยมกันมาหาเงินที่ประเทศไทยนะคะ เพราะว่าเรื่องด้วยค่าครองชีพนะคะทุกคน แต่ละประเทศก็ไม่เท่ากัน แล้วก็ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็เรื่องอัตราการเงินก็แตกต่างกันด้วยนะคะ แล้วก็ในตอนนี้ถือว่าเงินของประเทศไทยเป็นเงินที่แข็งค่ามากๆนะคะ แล้วก็เป็นเงินที่มีมูลค่ามากถ้าไปแลกกับเงินประเทศอื่นๆนะคะ ฉะนั้นคนลาวเองก็เลยเลือกที่จะมาทำงานที่ประเทศไทยมาก เพื่อที่จะมีเงินเลี้ยงดู แล้วก็ส่งเงินกลับบ้านนะคะ น้องเตงก็ เป็นคนหนึ่งที่อยากทำงานที่ประเทศไทย เพราะว่าอยากเรียนจบมาและอยากทำงานที่ประเทศไทย เพราะว่ามันมีงานที่รองรับหรือว่างานที่รับรองอะไรมันค่อนข้างเยอะนะคะทุกคน แล้วก็หางานอะไรค่อนข้างง่ายด้วย เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีบริษัทหรือว่ามีโรงงานต่างๆ ในการตั้งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าหรือว่าโรงแรมอะไรต่างๆ คือแบบมันมีเยอะแยะมากมายทุกคน คือเอาง่ายๆเลย มันมีงานเยอะมากๆ ถ้าเราไม่เลือกงาน ถ้าเราเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้แบบเลือกงานอะไรประมาณนี้ คือแบบงานอะไรก็ทำได้ คือจะบอกเลยว่าที่ไทยมีงานเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะทุกคน นั่นก็คือได้เงินเดือนเยอะนะคะ ใช่ค่ะทุกคน คือเรียนจบมาแล้วเราก็แบบว่าหางานทำ ตัวเองหางานทำก็จะได้เงินเดือนเยอะนะคะทุกคน เอาจริงๆ ถ้าเปรียบเทียบที่ไทยอ่ะ บางคนอาจจะคิดว่าเงินเดือนแค่ 10,000 มันไม่เยอะนะน้องตุ๊ก คือสำหรับทุกคนอาจไม่เยอะนะคะ แต่ว่าถ้าสำหรับน้องตุ๊กอ่ะถือว่ามันเยอะมาก ถ้าเอาไปแลกเป็นเงินที่บ้านน้องตุ๊กอ่ะมันได้เยอะมากๆ ฉะนั้นน้องตุ๊กคิดว่ามันเยอะจริงๆทุกคน ขนาดเป็นเด็กเสิร์ฟ เป็นเด็กพาร์ทไทม์ธรรมดา ก็คือได้เงินเดือนหลักหมื่น หมื่นกว่าบาท หรือว่า 20,000 คือมันเป็นอะไรที่แบบได้เยอะมากๆ ถ้าเปรียบเทียบเป็นเงินในราคาบ้านน้องตุ๊กนะคะ นี่ก็คือแบบมันมีหลายๆสาเหตุ แล้วก็แบบมันมีหลายๆเหตุผลที่อยากที่จะให้ทำให้มาเรียนที่ประเทศไทย แล้วก็ 1 การศึกษา 2 จบมามีหางานง่าย 3 นั่นก็คือได้เงินเดือนค่อนข้างที่จะเยอะด้วย แล้วก็ขอบอกเลยนะคะว่ามหาลัยของประเทศไทยนั้นเปิดโอกาสให้กับหลายๆประเทศที่เข้ามาเรียนเข้ามาศึกษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศอื่นๆ ประเทศอื่นๆ คือสามารถเข้ามาเรียนที่มหาลัย มจร ทางวังน้อยได้นะคะ เพราะว่าเป็นมหาลัยที่เปิดโอกาสรับ หมายถึงว่าเปิดโอกาสให้กับน้องๆ แบบว่าค่าเทอมอะไรก็ไม่แพงมากด้วยนะคะ แถมอาจารย์ในมหาลัยก็ใจดีด้วย แถมหอพักก็ถูกและสะอาด และที่สำคัญนะคะ หอพักก็ยังมีเตียง มีพัดลม มีโต๊ะ มีทุกอย่าง ไฟเครื่องไฟครบนะคะ คือห้องน้ำสะดวกสบายมากๆ อันนี้ขอพูดตรงๆเลยนะคะ เพราะว่าเห็นมาแล้วก็เลยแบบสามารถกล้ามาพูดให้กับพี่น้องทุกๆคนได้ฟังกันนะคะ ถัดมานะคะว่าทำไมน้องตุ๊กถึงไม่ไปเรียนที่ประเทศเวียดนามนะคะ อันนี้ขอพูดถึงการเรียนที่ประเทศเวียดนามนะคะว่า คือการเรียนที่ประเทศไทยนะคะ มันก็จะง่ายนะคะทุกคน ง่ายยังไง คือหมายถึงว่าง่ายเรื่องการสื่อสาร การสื่อสารของเราไม่ต้องที่จะแบบไปเตรียมพักเพื่อที่จะเรียนภาษาให้ได้ถึงจะเข้ามาเรียนที่ประเทศไทยได้ ประเทศไทยไม่มีแบบนั้นนะคะ คือประเทศไทยอ่ะ ภาษาไทยกับภาษาลาวอ่ะมันจะคล้ายกัน เพราะว่าคนลาวอ่ะส่วนมากก็จะแบบว่าดูหนังไทย ดูทีวีไทยตั้งแต่เด็กจนโตนะแม่ทุกคนอ่ะ แล้วทีนี้ก็เลยแบบว่าทำให้คนลาวอ่ะฟังไทยรู้เรื่อง ฟังไทยรู้เรื่อง แล้วก็อ่านไทยได้ด้วย แล้วก็เข้าใจภาษาไทยง่าย แต่ว่าเรื่องการหัดเขียนอะ 70% ก็คือไม่ได้ ส่วน 30% น่ะก็คือได้ หมายถึงว่าหัดเขียนด้วยลายมือตัวเอง แต่ถ้าหากว่าหัดเขียนด้วยในแป้นพิมพ์โทรศัพท์ก็จะถือว่า 90% คือถือว่าได้ แต่ว่าถ้าจะมาหัดเขียนจริงๆ แบบลายเซ็นลายมือจริงๆ อะ อันนี้คือ 70% คือไม่ได้ 30% คือได้นะคะทุกคน แล้วตุ๊กเองก็ถามว่าหัดเขียนภาษาไทยยากไหม มันไม่ ถามว่า
นะคะ ถามว่าการหัดเขียนภาษาไทยยากไหม ตุ๊กเองก็คิดว่ามันก็แบบไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะคะทุกคน ถ้าเราตั้งใจจริงๆ มันก็แป๊บเดียวมันก็ได้นะคะ แต่ว่าตุ๊กเองก็ยังไม่เก่งหรอก ตอนนี้ก็เขียนถูกบ้างผิดบ้างนะคะ <laughs> แต่ว่าก็จะพยายามหัดเขียนหนังสือให้ตัวเองแบบเขียนสวยๆ งามๆ นะคะทุกคน ส่วนการไปเรียนที่ประเทศเวียดนามนะคะ เขาก็จะแบบว่ามีการให้ฝึกภาษาก่อน แต่ถ้าหากว่ามีการได้ภาษาเวียดนามพื้นฐานอยู่แล้ว ก็จะฝึกประมาณอยู่ที่ 3 เดือน หรือว่าถ้าหากแบบว่าใครที่แบบว่ายังไม่ได้ภาษาเวียดนามเลย แต่ว่าอยากไปเรียนประเทศเวียดนาม ก็คือต้องฝึกเป็นปี หรือว่า 2 ปี ก็แล้วแต่ว่าเราจะได้ไปถึงขั้นไหน หรือว่าได้ไปฮอดระดับใด ประมาณนี้นะคะ คือตุ๊กเองก็คือนั่นแหละ มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเฮาว่า อยากจะมาเรียนอยู่ไส ซึ่งตุ๊กเองก็อยากจะมาเรียนอยู่ประเทศไทย แล้วก็ในตอนนี้ก็คือสำเร็จแล้ว ที่เหลือก็คือมีแต่ตั้งใจเรียน แล้วก็ตั้งใจเฮ็ดยูทูบหาเงิน ส่งตัวเองเรียนให้เต็มที่ แล้วก็ให้ดีที่สุดนะคะทุกคน สู้ๆ โอเคทุกคน เดี๋ยวตุ๊กเองขอตัวลาไปก่อนเด้อ จั่งใดก็ต้องขอบคุณคนลาวหลายๆ เนาะ สำหรับอ้ายน้องทางฝั่งลาวที่ได้ถามคำถามมา มีหยังอยากถามก็ถามได้เนาะ แล้วก็ใผอยากฮู้รายละเอียดในการที่จะเข้ามาเรียนมหาลัยก็สามารถถามน้องตุ๊กมาได้เด้อทุกคน น้องตุ๊กตอบได้ น้องตุ๊กเองก็สิตอบเนาะ ส่วนรายละเอียดในการสมัครเรียน หรือว่าในการขอวีซ่าหั้นมันเป็นจั่งใดก็สามารถถามมาได้เนาะ เพราะน้องตุ๊กเองก็เฮ็ดมาก่อน ผ่านมาก่อน ก็เลยแบบว่าอยากแนะนำให้สำหรับคนที่อยากจะมาเรียนอยู่ประเทศไทยเนาะ น้องตุ๊กเองก็ขอแนะนำมหาลัยนี้เลยเนาะ เพราะว่าเป็นมหาลัยที่เปิดโอกาสให้กับชาวต่างชาติมาเรียนเนาะ แล้วก็มีหอ มีที่พักเนาะ ก็คือมีหอหญิง มีหอชาย คือแบบสะดวกสบายทุกคน ก็คือมีกับข้าว มีอิหยัง โอ้ย เป็นมหาลัยที่แบบว่าอุดมสมบูรณ์ขนาดเลย ด้านหลังมหาลัยก็จะเป็นทุ่งนา เข้าทางก็คือแบบทางเข้ามหาลัยก็จะแบบธรรมชาตินะทุกคน แล้วก็แบบมีต้นไม้หลายเนาะ ร่มรื่นเย็นสบาย เป็นมหาลัยที่เท่าที่เห็นมาคือเป็นมหาลัยที่แบบร่มรื่นแล้วก็เย็นสบายดี โอเคทุกคน เดี๋ยวตุ๊กเองขอตัวลาไปก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า บ๊ายบาย